ขอเจริญพรสาธุชนญาติโยม ห้องยุติธรรมนำคาถา จะฝากพระคาถา ให้แก่ญาติโยมเป็นธรรมทานแก่คาถา วันนี้จะ ฝากพระคาถา สวดแล้วอายุยืน อายุยืนยาวนาน ท่านมีความศรัทธาและตั้งใจ เชื่อมั่นในพระคาถา เทพอุณหิสวิชัย คือเทพพระองค์ อุณหิสวิชัยนี้ ท่าน มีอายุยืน จึงฝากพระคาถา เทพ อุณหิสวิชัย อาตมาจะได้สวด สาธยายให้ฟัง นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อัตถิ อุณหิสสะ วิชโย ธัมโม โลเก อนุตตโร สัพพะสัตตะ หิตัตถายะ ตังตะวัง คันหาหิ เทวะเต ปริวัชเฉ ราชตเถ อมนุสเสหิ ปาวะเก พยัคเค นาเค วิเสภูเต อาการะ มรเนนะวา สัพพัสสมา มรณามุตโต ทะเปตวา การะมาริตัง ตัสเสวะ อานุภาเวนะ โหนตุเทโว สุขีสทา สุทธสีลังสมาทายะ ธัมมัง สุจริตัง จะเร ตัสเสวะ อานุภาเวนะ โหนตุเทโว สุขีสัทธา ลิขิตัง อินติตัง ปูชัง ธารนัง วาจนัง คะรุง ปะเลสัง เทสนัง สุตตวา ตัสสะ อายุปวัฏฐติติ อัตถิอุณหิตะ วิชโย ธัมโม โลเก อนุตตโร สัพพสัตตา หิตัฏฐายะ ตังตะวัง คันหาหิ เทวะเต ปริวัชเช ราชตเถ อะมนุเสหิ ปาวะเก พยัคเค นาเค วิเสภูเต อาการะ มะละเนนะวา สัพพัสสะมา มรณามุตโต ทะเปตวา การะมาริตัง ตัสเสวะ อานุภาเวนะ โหนตุเทโว สุขีสทา สุทธสีลังสมาทายะ ธัมมัง สุจริตัง จะเร ตัสเสวะ อานุภาเวนะ โหนตุเทโว สุขีสทา ลิขิตัง จินติตัง ปูชัง ธารนัง วาจนัง คะรุง ปเรสัง เทสนัง สุตตวา ตัสสะ อายุปวัฏฐติติ อัตถิอุณหิสา วิชโย ธัมโม โลเก อนุตตโร สัพพสัตตะ หิตัฏฐายะ ตังตะวัง คันหาหิ เทวะเต ปริวัชเช ราชตเถ อะมนุเสหิ ปาวะเก พยัคเค นาเค วิเสภูเต อาการะ มาระ เนนวา สัพพัสสะมา มรณามุตโต ทะเปตวา การะมาริตัง ตัสเสวะ อานุภาเวนะ โหนตุเทโว สุขีสัทธาสุทธสีลัง สมาทายะ ธัมมัง สุจริตัง จะเร ตัสเสวะ อานุภาเวนะ โหนตุเทโว สุขี สัทธา ริขิตัง จินติตัง ปูชัง ทาระนัง วาจะนังคะรุง ปาเรสังเทศนัง สุตวา ตัสสะ อายุปวัฏติติ อัติอุณหิสะวิชโย ธัมโมโลเก อนุตตโร สัพพะสัตตะ หิตัฏฐายะ ตังตะวัง คันหาหิ เทวะเต ปริวัชเช ราชตเถ อามานุเสหิ ปาวะเก อายะเค นาเค วิเสภูเต อาการะ มาระเนนะวา สัพพัสสมา มรณามุตโต ทะเปตวา การะมาริตัง ตัสเสวะอานุภาเวนะ โหนตุเทโว สุขี สัทธา สุทธศิลังสมาทายะ ธัมมังสุจริตัง จาเร ตัสเสวะอานุภาเวนะ โหนตุเทโว สุขีสัทธาริกิตังจินติตัง ปูชัง ทาระนัง วาจนังคะรุง ปเรสัง เทศนังสุตวาตัสสะอายุปวัตติติ พระคาถานี้ท่านระบุว่าถ้าผู้ใดสวดเป็นประจำทุกคืน นอกจากจะอายุ ยืนยาวกว่าปกติยังจะแคล้วคลาดจากภัยพิบัติทั้งหลายทั้งปวง และเป็นพระคาถาที่ใช้สวดในพระราชพิธีสำคัญต่างๆมาแต่โบราณกาลจนถึงปัจจุบัน จึงฝากพระคาถา เทพอุณหิสวิชัย ให้ญาติโยมไปสวด เพื่อให้ อายุยืดอายุยืนยาวนาน กว่าเดิมอีก จึงฝากพระคาถา ให้ท่านทั้งหลายได้นำไปสวดได้นำไปท่อง ได้นำไปเจริญ จะได้สมหวัง อายุยืนยาวนาน จะได้สมหวัง ทั้งเรื่องการงานทั้งเรื่องการเงิน ทั้งธุรกิจใดๆ ก็จะเริญรุ่งเรือง จะเริญรุ่งโรจน์ โรจน์ช่วงชัชวาล ให้สมปรารถนา ด้วยเถิด สาธุ สาธุ ขออำนาจ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อำนาจพระพุทธคุณ อำนาจพระคุณธรรมคุณ อำนาจพระสงฆ์คุณ อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ท่านทั้งหลาย สวดสาธยาย เพื่อให้อายุยืดอายุยืนยาวนาน ให้เห็นทันตาเห็น ให้เกิดปาฏิหาริย์ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอฝากให้ญาติโยม ช่องยุติธรรมนำคาถา ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน อาตมาจะมีพระคาถา ดีๆมาฝากญาติฝากโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ขอให้เจริญรุ่งเรือง รุ่งโรจน์โชติช่วงวาน ให้สมหวังสมปรารถนา ให้อายุยืนยาวนาน ร้อยกว่าปีขึ้นไปด้วยเถิด สาธุ เจริญพร สาธุ เจริญพร สาธุเจริญพร